ในภาษาไทยมีสำนวนตบมือข้างเดียวไม่ดัง แล้วในภาษาจีนมีหรือไม่ ถ้ามีพูดยังไงมาเรียนรู้กันเลยครับ สรุปแล้วในภาษาจีนก็มีครับ ภาษาจีนพูดว่า一个巴掌拍不响เรามาแกะคำกันดูครับ ป้าจังแปลว่าฝ่ามือ 拍เป็นคำกริยา แปลว่าตบ แปลว่าปรบ ปู้คือไม่ 响แปลว่าดัง一个巴掌拍不响แปลตามตัวหนังสือก็คือ ฝ่ามือข้างเดียวตบไม่ดัง ซึ่งก็ตรงกับสำนวนไทยที่กล่าวว่า ตบมือข้างเดียวไม่ดัง มาดูตัวอย่างการใช้กันเลยครับ เรื่องนี้เธอก็ผิดเหมือนกัน ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก ภาษาจีนพูดว่า这事你也有错一个巴掌是拍不响的อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามหงหล่าวซือและเซฟคลิปนี้ไว้ดูซ้ำ สนใจอยากเรียนภาษาจีนคลิกเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ครับ